สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากแมตช์ที่ทีมสาวไทยของเราเอาชนะแคนาดาไปขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต เมื่อวานนี้ พร้อมทั้งมีการแจ้งเกิดของผู้เล่นที่โดดเด่นอีกคนหนึ่งของทีมสาวไทยนะครับ ที่ไม่สามารถปฏิเสธฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆ กับโอกาสลงเล่นแบบเต็มแมตช์ครั้งแรกและก็สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีม จนกลายเป็นท็อปสกอร์เลอร์ของทีมสาวไทยไปเลยในแมตช์นี้ นั่นก็คือวิภาวี ศรีทองครับ ที่เมื่อวานนี้ฟอร์มการเล่นร้อนแรงดุดันจริงๆ ทั้งเกมบุกเกมรับ เรียกว่ามาเต็มกันเลยทีเดียว ทำเอาโค้ชแคนาดาต้องขอเวลานอก สั่งลูกทีมปิดวิภาวีกันเลยทีเดียวครับ แต่ก็ไม่สามารถหยุดวิภาวีไว้ได้นะครับ โดยสถิติของวิภาวีในแมตช์นี้ได้คะแนนจากเกมบุกถึง สิบหก แต้ม บล็อก หนึ่ง แต้ม และเสิร์ฟอีก หนึ่ง แต้มครับ ซึ่งจากผลงานที่โดดเด่นของวิภาวีในแมตช์นี้นะครับ ทางเพจ Volleyball World ก็ได้โพสต์คลิปไฮไลท์จังหวะทำแต้มสวยๆของวิภาวีลงไว้ในเพจด้วยนะครับ รวมถึงช่อง YouTube ของ Power Volleyball ด้วยนะครับ ก็ได้ลงเอาไว้เช่นกัน และแน่นอนว่ามีทั้งคอมเมนต์ชาวไทยและชาวต่างชาติมากมายเลยนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ซึ่งในคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์บางส่วนของชาวต่างชาติมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติถึงวิภาวี ศรีทองกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนแรกนะครับ เขาคอมเมนต์ว่าวิภาวีทำให้ทุกคนประหลาดใจเห็นได้ถึงความตั้งใจอันแรงกล้าที่เธอต้องเล่นด้วยเทคนิคและความมุ่งมั่นที่ดีมากๆ ยินดีกับทีมชาติไทยด้วย พวกเขายอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย คุณแสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลไม่ใช่แค่ส่วนสูง พรสวรรค์และทีมเวิร์ก การสนับสนุนจากบราซิล คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ทีมที่มีความสุขที่สุดในวอลเลย์บอล ฉันรักพวกเขา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เธอคือออนอุมาคนใหม่ ตัวเล็กแต่ทรงพลัง คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวเมียนมา แต่เขาคอมเมนต์ไว้เป็นภาษาไทยนะครับ โดยเขาบอกว่า เมื่อวานดูโคตรสนุกเล่นดีมาก สุดยอดครับวิภาวี ทีมไทยสู้ๆนะ เชียร์อยู่นะครับ จากเมียนมา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า เธอเป็นผู้เล่นทั้งเกมโจมตีและเกมการป้องกันที่ยอดเยี่ยมเป็นการเล่นที่โดดเด่นมากๆสำหรับเธอ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ฉันโคตรจะชอบผู้เล่นทีมไทยคนนี้มากๆ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์สั้นๆถึงทีมไทยว่า ไปเลยไปเลยไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวเปรูคอมเมนต์ว่าฉันชอบเกมของทีมไทยที่รวดเร็วมากๆของพวกเขา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับฉันเคยเห็นเธอเล่นในฟิลิปปินส์และทุกครั้งที่เธอตีบอลฉันถึงกับอุทานว่าวิภาวีสุดยอดมาก และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เมื่อทีมตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเธอก็ได้แสดงฝีมือที่น่าทึ่งออกมา มันยอดเยี่ยมมากสำหรับฟอร์มการเล่นของเธอวิภาวี และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นชาวเวียดนามซึ่งเขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าชอบวิภาวีตั้งแต่มาเล่นลีกวอลเลย์บอลที่เวียดนามแล้วรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรของเธอคล้ายๆกับชาชูออน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับบอกว่า ฉันไม่เห็นรูปแบบการโจมตีที่รุนแรงแบบนี้จากทีมไทยมาก่อนเลยเมื่อตอนที่เธอโจมตีจากตรงกลางที่มักจะมีพื้นที่เปิดอยู่บ่อยครั้งคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุกเป็นไฟความรักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับพูดถึงวิภาวีเอาไว้ว่าฆาตกรแดนกลางวิภาวีนั่นคือสิ่งที่เธอเป็น คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ดาวดวงใหม่อีกดวงของทีมไทยเกิดขึ้นแล้ววิภาวี คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า ว้าวฉันชอบตัวตบหัวเสาของทีมไทยคนนี้มากๆเลย และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ครั้งแรกที่ฉันได้เห็นการเล่นของวิภาวีเธอเล่นได้ดีมากจริงๆคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นชาวเนปาลคอมเมนต์ว่า ขอให้โชคดีทีมไทยแลนด์สุดยอดทีมที่ฉันรักที่สุดในโลกจากเนปาล คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับก็คอมเมนต์คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับเขาบอกว่าฉันรักทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไทยแลนด์คือทีมอันดับสามในวอลเลย์บอลหญิงเอเชีย และคอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยเขาได้แท็กเพื่อนของเขานะครับและคอมเมนต์ว่าผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของทีมไทยเล่นได้ยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งเพื่อนที่ถูกแท็กของเขานะครับมาตอบกลับว่า ก็อยู่ในระดับเดียวกันกับทีมสาวๆของเรานั่นแหละทั้งการโจมตีก็พอๆกันกับทีมสาวๆของเรา และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนสุดท้ายนะครับในคลิปวิดีโอนี้เขาได้คอมเมนต์ถึงทีมสาวไทยทั้งหมดนะครับเขาบอกว่า ทีมไทยมีกลยุทธ์ที่หลากหลายต้องชื่นชมมือเซตของพวกเขาด้วยเธอสามารถหลอกและสร้างความสับสนหลายต่อหลายครั้งต่อทีมตรงข้ามและแน่นอนว่าวิภาวีโหดร้ายที่สุด และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ถึงวิภาวี ศรีทองนะครับ กับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของวิภาวีในแมตช์ที่พบกับแคนาดาครับ ซึ่งเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ